สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับในคลิปนี้ครับผมจะมาสอนเพื่อนๆในการขึ้นหมากชนิดหนึ่งครับหมากชนิดนั้นคืออะไรรู้ไหมฮะม้าอุปการซ้ายครับ คือคลิปนี้ครับมีสปอนเซอร์นะครับร้านจำหน่ายอุปกรณ์หมากกระดานครบทุกชนิดครับร้านเชสโกครับส่งด่วนทั้งกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะสามารถสั่งซื้อกันได้ครับ สั่งซื้อกันด้วยนะครับเขาจะได้จ้างผมต่อครับขอบคุณครับผมเชื่อว่าคนที่ได้ศึกษาเกี่ยวกับหมากรุกไทยมาบ้างนะคงจะพอได้ยินเกี่ยวกับตำนานหนึ่งครับมันเป็นตำนานในยุคขุนทองคำครับครั้งที่4หรือไม่ก็ครั้งที่5ถ้าผมจำไม่ผิดนะคือมันมีหมากม้าโยงขวาเบอร์1ยุคนั้นเนี่ย2คนหลักๆครับคืออาจารย์หนูทองและอาจารย์ป่องนะครับซึ่งปีก่อนหน้านั้นเหมือนอาจารย์ป่องจะพลาดท่าอาจารย์หนูทองนะแล้วพอมาอีกปีหนึ่งอาจารย์ป่องก็เลยงัดวิชาวิชาหนึ่งครับเอามาปราบม้าโยงขวาของอาจารย์หนูทองนั่นก็คือหมากม้าอุปการซ้ายครับวันนี้เราจะมา ดูเคล็ดลับวิธีการโอเพนนิ่งของม้าอุปการซ้ายกันครับว่ามีลักษณะการเดินยังไงบ้างนะครับโดยม้าอุปการซ้ายเนี่ยโดยส่วนมากนะครับเขาจะนิยมเปิดโคนขึ้นมาก่อนในตำแหน่งนี้ครับโคนคอควาย1ไปคอควาย2สาเหตุของการเดินโคนครับคือเราต้องรู้ก่อนครับว่าหมากฝ่ายตรงข้ามสีแดงเนี่ยเขาจะเดินเป็นหมากรูปแบบใดมาโดยความต้องการของม้าอุปการซ้ายเนี่ยเขาไว้ใช้นิยมตีม้าโยงขวาครับซะเป็นส่วนมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยฝ่ายสีแดงเปิดเบี้ยมาในตำแหน่งคอควาย6มาคอควาย5ปั๊บตรงนี้จบเลยอันนี้คือรู้เลยว่าคนนี้อาจจะมีแววออกม้าโยงขวาเพราะงั้นเนี่ยเราจะเดินเข้ารูปม้าอุปการซ้ายได้ง่ายมากแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามไปเปิดโคนด้วยเนี่ย ปั๊บตรงเนี้ย เราอาจจะต้องพิจารณาว่าเฮ้ยเขาอาจจะเป็นม้าเทียมก็ได้หรือจะเป็นม้าโยงขวาก็ได้หรือจะเป็นม้าซ้ายยังได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไป ปักธงไว้ในใจว่าเกมนี้เราอยากจะเล่นหมากอะไรมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่เราอาจจะปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นม้าโยงขวาไหมเพื่อที่จะได้ไม่เสียจังหวะในการขึ้นหมากแล้วก็ได้เข้าตีก่อนอยู่ดีนะฮะ หรือนะครับคุณอาจจะใช้อีกหนึ่งวิธีที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นในกรณีที่เขาเปิดโคนขึ้นมาเราอาจจะแบบเดินโคนขึ้นมาบ้างนะครับ พอเขาเปิดม้าเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาจะเป็นโยงขวาหรือเปล่าคุณก็อาจจะเปิดเม็ด อันนี้เขาเรียกว่าการซ่อนรูปนะฮะ เป็นช้างซ่อนงาเสือซ่อนเล็บบางทีถ้าเปิดผิดก็เสือเพ่นนะครับเขาเดินเม็ดมาอีกทีเนี่ย เราก็ยังไม่รู้อีกว่าเขาจะเดินเป็นรูปหมากอะไรตรงนี้เนี่ยเราอาจจะเดินม้ามาอีกตัวไหม ในตำแหน่งเนี้ยตรงนี้ต้องมาละถ้าเขาเปิดเบี้ยตัวนี้มาคือจบนะครับ ถ้าเขาเปิดเบี้ยตำแหน่งนี้มาเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นโยงขวาหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจหรือถ้าเขาเปิด เบี้ยตำแหน่งชอช้าง6มาชอช้าง5มาอันนี้ผมว่าเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนรูปหมากในการเล่นละเช่นเราอาจจะ แนวทางการเดินอาจจะเป็นม้าเทียมเบี้ยคู่กลางไหมอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราอาจจะต้อง เล่นรูปหมากได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายรูปแบบนะครับ ประมาณนั้น มันจึงนำไปสู่บทสรุปครับว่าในตาเดินแรกเนี่ยเราควรที่จะเดินโคนก่อนถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาเดินเข้าล็อกเราเนี่ย เช่นเขาเปิดเบี้ยตำแหน่งนี้มาตำแหน่งคอควาย6มาคอควาย5นะฮะ ให้เราทำการทิ่มเบี้ยสกัดไว้ก่อน เพราะม้าอุปการซ้ายเนี่ยเราต้องเดินโครงเบี้ยแบบนี้ครับเดินเป็นเบี้ยคู่ ข้างกระดานแบบนี้ แต่อย่าเพิ่งรีบเดินตั้งแต่ต้นนะครับ หรืออย่าเพิ่งไปรีบเดินตั้งแต่ในตาเดินที่1นะครับอย่าเพิ่งไปรีบเดินในตั้งแต่ตาเดินที่1เพราะฝ่ายตรงข้ามเขาแก้มา ด้วยเบี้ยตำแหน่งนี้เนี่ยคุณจะออกเบี้ย ตัวที่2เนี่ยลำบากมากเพราะเขากินเสร็จเนี่ย ปุ๊บเนี่ย เขายกม้ามาจับนะครับ คือเบี้ยตายนะครับ เพราะงั้นอย่าพยายามไปออกเบี้ยแบบทะเลอะทะล่านะครับ ให้เราเดินโคนก่อนนะครับถ้าเขาเดินเบี้ยมาเราแทงเบี้ยมาสกัดนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาแทงเบี้ยริมมานะครับอันนี้คุณอาจจะต้องเปลี่ยนรูปเล่นคุณอาจจะอย่าไปปักธงในใจว่าคุณจะเล่นม้าอุปการซ้ายอย่างเดียวเดินไปตามหน้างานครับแทงเบี้ยสูงบังคับไม่ให้ม้าเขาขึ้นเป็นม้าโยงขวา เข้าใจใช่ไหมฮะหรือถ้าเขาแทงตำแหน่งนี้มาเนี่ยเราอาจจะเดินแบบม้ามารับไหมหรืออาจจะกินเบี้ยเอาเบี้ยนอกเบี้ยในแล้วปรับเปลี่ยนหมากนะเป็นอาจจะเป็นหมากม้าโยงขวาเพราะตำแหน่งนี้เนี่ย เราอาจจะขึ้นเบี้ยด้านข้างกระดานไม่ได้แล้วเพราะงั้นเนี่ยต้องพลิกแพงหมากให้เป็นนะครับต้องมีพื้นฐานในการขึ้นอยู่พอสมควรอ่ะพอทีนี้เราแทงเบี้ยขึ้นมาสกัดเนี่ยโดยมากฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะตีเบี้ยคู่ขึ้นมานะครับสาเหตุของการตีเบี้ยคู่เพราะว่าจะเดินเบี้ยสูงมาค้ำด้านบนนะครับมันจึงนำไปสู่บทสรุปอีกแล้ว เดินโคนขึ้นมาบล็อกนะครับบล็อกเบี้ยสูงของฝ่ายตรงข้ามเอาไว้เขาอาจจะใช้วิธีแบบโยกม้ามาโยกมา1 step เลย สาเหตุของการโยกม้าคือเขาต้องการที่จะเดินม้าเนี่ย มาจับกินนะครับพอมาจับกินเนี่ยพอเราเดินตำแหน่งเนี้ยขึ้นมาผูกปุ๊บเนี่ยเขาจะแทงเบี้ยใส่โคนเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้เนี่ยให้เราเดินขุนไปเลย นี่ฮะพยายามเดินขุนขึ้นไปเลยนะครับถ้าเราจะเล่นอุปการใจเราต้องนิ่งนิดนึงครับถ้าเรามัวไปเดินแบบ เดินเม็ดเดินอะไรเงี้ยสมมุติเดินเม็ดนะ เขาโยกม้ามาปุ๊บ เบี้ยเป็นปัญหาครับพอเบี้ยเป็นปัญหาเสร็จเราผูกเบี้ยใช่ไหม เขาแทงเบี้ยใส่โคนทำให้แบบว่าการขึ้นหมากของเรามันหยุดชะงักมันติดขัดนะครับมันจะทำให้เราเดินยากในอนาคตซึ่งพอเราเดินยากเนี่ยเราก็ต้องมาเสียเวลาในการแก้ไขปัญหาหมากรุกมี3สิ่งที่ได้มาเท่ากันในกระดานคือพื้นที่ในกระดานตัวหมากและเวลา ถ้าเกิดคุณเป็นรองอย่างใดอย่างหนึ่งมันจะเริ่มเป็นรองแบบโดมิโนในกรณีนี้เริ่มจากการเป็นรองพื้นที่ในกระดานพอพื้นที่คุณเหลือน้อยโอกาสในการเดินคุณน้อยลงมันจะทำให้คุณเสียเวลามากนะครับแล้วพอคุณยิ่งเสียเวลาไปมากๆเนี่ยคุณอาจจะเป็นรองตัวหมากก็ได้เพราะคุณอาจจะเดินผิดหรือเดินในตำแหน่งที่ไม่ดีทำให้โดนกินฟรีในอนาคตมันจะเป็นโดมิโนไปหมดอันนี้คือคุณก็ต้องเข้าใจด้วยครับเพราะทุกอย่างมันเริ่มตั้งแต่ตาเดินที่1อันนี้คือหมากรุกนะฮะ เพราะงั้นคือจึงต้องระวังครับในตำแหน่งนี้อาจจะต้องเดินขุนมาล็อกไว้ก่อนนะครับในกรณีที่เขาเดินม้ามาเนี่ย สมมุติว่าเขาเดินม้ามานะในกรณีนี้เราอาจจะยังแบบพอทิ่มเบี้ยแบบ ไปไล่ม้าได้ อันนี้ถือว่าเดินได้เหมือนกันนะครับ สมมุติว่าในกรณีเนี้ยเดินม้ามาใช่ไหมเราอาจจะทิ่มเบี้ยขึ้นมาไล่ม้าหรืออาจจะ เดินเบี้ยตำแหน่งนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ เดินไม่ได้สิเพราะเขาทิ่มเบี้ยไล่เนาะต้องเดินเบี้ยมาไล่ม้าเท่านั้นนะผมว่านะถ้าเกิดว่าฝ่ายสีแดงเนี่ยยืนยันจะแทงเข้ามาให้ได้สมมุติว่าฝ่ายสีแดงยืนยันจะแทงนะให้เราเดินแบบว่า กินตัดเข้าไปเลย จึ๊บนะครับไม่มีอะไรนะเขากินลุกมาก็เป็นแบบม้าแลกโคนนะครับมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะถูกไหม พอเก็ตใช่ไหมครับท่านนะหรือเราอาจจะเล่นแบบนี้เลยก็ได้เอาโคนกินครับนี่ลุ้นๆไปหน่อยนะฮะ โคนกินไปเลยแบบนี้ก็สามารถเดินได้เหมือนกันก็เป็นอีกหนึ่ง step ครับที่ผมก็แนะนำนะถ้าเอาโคนกินฝ่ายตรงข้ามจะเดินอะไรอ่ะ ถ้าเกิดเดินเบี้ยกินใช่ไหม เราก็เดินเบี้ยกินม้านะครับในกรณีนี้เขาบอกว่าเขากินลุกเราก็เอาขุนกินถ้าเกิดเขาเบี้ยกินในตำแหน่งนี้เสร็จเนี่ย คือเบี้ยกลางกระดานเขาจะเป็นเบี้ยซ้อนนะครับ ซ้อน2ไม่ว่านะครับซ้อน3ตำรวจจับนะฮะ ต้องระวังให้ดีนะครับรูปหมากพวกนี้เราควรกินปุ๊บ ฝ่ายตรงข้ามเขาบอกว่าเขาอาจจะเอาม้ากินนะเราก็กิน เบี้ยเขามายืนในตำแหน่งไม่ดีนะเราอาจจะยกม้ามาจับเบี้ยก่อนก็ได้อันนี้แบบ step ง่ายๆเลยนะ เขาโยกขึ้นมาเสร็จไหมเราก็ทิ่มเบี้ยริมนะ ในอนาคตเนี่ยเราต้องการที่จะ เดินม้าขึ้นมานะครับตำแหน่งไหนก็ได้แล้วโยก มาจับกินเบี้ยอันนี้คือแบบ ไอเดียแบบคร่าวๆในการเล่นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยย้ำอีกที ถึงรูปแบบการ opening นะสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ต้องการเอาไปเดินตามเนี่ยจะได้เดินได้สบายๆนะครับเราอาจจะเปิดโคนขึ้นมาก่อนนะ เขาแบบทิ่มเบี้ยเข้ามาเนี่ยเป็นแนวม้าโยงขวาเนี่ยที่กำลังฮิตอยู่ใน playok เนี่ยอันนี้คือโดนเลยนะ เราทิ่มเบี้ยขึ้นมาล็อกนะครับ เขาทิ่มเบี้ยขึ้นมาอีกเราแบบเดินโคนขึ้นมา เขาเดินม้ามาเราก็เดินขุน อันนี้คือแบบต้องรู้ไอเดียในการเดินแต่ละตัวแต่ละตัวด้วยนะครับถึงจะบังเกิดผลนะครับ ในตำแหน่งนี้เขาบอกว่าเขาไม่เดินม้ามาจับแล้วไม่ work นะเขาเดินเม็ดนะครับ เราอาจจะตี เบี้ยขึ้นไปก็ได้นะครับตีเบี้ยขึ้นไปในลักษณะนี้ ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับคือถ้าจะเดินม้าอุปการเนี่ยยังไงก็ต้องตีเบี้ยตำแหน่งนี้ขึ้นมาครับหมากในตำนานนะ ถ้าเกิดว่าเขาใช้เบี้ยกินใช่ไหม สมมุติถ้าใช้เบี้ยกินเนี่ยมันก็มี2ตัวมีเอาโคนกินกับเอาเบี้ยกินนะครับแต่ผมก็แนะนำว่าเอาโคนกินน่าจะดีกว่านะจากที่ผมแบบลองถอดมาเพราะถ้าเขาเดินเม็ด หย่อนขึ้นมาเนี่ยเราก็ทิ่มเบี้ย มาบล็อกเม็ดเอาไว้นะครับคือเบี้ย2ตัวของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยออกไม่ได้เลย2ตัวเนี่ยออกไม่ได้เลยนะครับ ออกตำแหน่งนี้มาก็โดนโคนขึ้นไปลุยนะ ออกตำแหน่งนี้มาก็เรือขาดอีก อันนี้ก็แบบเป็นไอเดียคร่าวๆนะครับ ตอนนี้คือหมากสีขาวก็จะได้เปรียบเบี้ย center นิดหน่อย เพราะว่าหมากสีขาวมีเบี้ยด้านในนะครับ ส่วนหมากฝ่ายแดงเนี่ยมันมีเบี้ยด้านนอกนะ นิดหน่อยครับ เป็นต่อเป็นรองกันนิดเดียวครับ ไม่เยอะมาก อันนี้จากที่ผมแบบถอดมาคร่าวๆนะ ในกรณีนี้สมมุติว่าหมากฝ่ายแดงเนี่ยเขาไม่กินเบี้ยแล้วเขาเดินเม็ด ปุ๊บนะ สมมุติว่าเขาเดินเม็ดตำแหน่งนี้เราจะเดินมาละ ทีนี้มันก็จะมีท่อนแยกแล้วครับ ระหว่างทั้งสองฝ่าย ระหว่างท่อนแยกที่หมากฝ่ายแดงเนี่ย ไม่กินตัดเบี้ยตัวนี้นะครับ กับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย กับอีกท่อนแยกหนึ่งคือหมากสีขาวได้ทิ่มเบี้ยไปใส่ม้าในอนาคตนะครับ ก็จะมี2ท่อนแยก อันนี้ก็ต้องไปลองถอดไปลองฝึกเอานะ เพราะมันมีรูปการแปรขบวนที่ค่อนข้างที่จะมีหลายรูปแบบเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะแบบกินแล้วต้องเดินยังไงต่อ หรือว่าหมากฝ่ายแดงเขาไม่กินปล่อยให้ทิ่มจะเป็นแบบไหน อันนี้ต้องลองเอาไปฝึกไปซ้อมกัน แต่ตอนนี้สิ่งที่ผมสอนก็คือรูปแบบการ opening ที่ไม่ทำให้หมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาสามารถมาเอาเปรียบเราได้นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานการขึ้นหมากม้าอุปการซ้ายนะ ซึ่งผมหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปแบบนี้นะ ถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับ ผมขอแรงใจนะ ถ้าดูใน YouTube ผมขอ 500 ไลค์ 500 ไลค์เท่านั้น ผมจะทำคลิปนะ แนวการเปิดหมาก Opening พวกนี้มาลงให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก ถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ ของเพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีนะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้แบบไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ใครอยากสนับสนุนหนังสือจากหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับ ก็มีทั้งหนังสือสุดยอดเซียน 2020 และกลยุทธ์สุดยอดเซียนนะ ครบชุดไปเลยทีเดียวนะครับ คุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะฮะ สำหรับในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ ไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ สุดยอดเซียน 2020 ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมันนั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง 600 บาท ปกติดต่อเข้ามานะครับที่ LINE แอด